ไม่ฟังเลยอะแล้วฉันจะฟังใครครั้งหนึ่งฉันทำงานอยู่ในมหาลัยอธิการพูดฉันยังไม่ฟังอะแล้วฉันจะฟังใครอะคุณว่าฉันเป็นคนดื้อขนาดนั้นจริงๆ เราโอ้ฉันเป็นคนดื้อจริงๆขนาดนั้น นะปกติแล้วหัวหน้าส่วนราชการพูดเนี่ยเราต้องรีบไปใช่ไหมคะทุกท่านเคยดิฉันบอกว่ารอก่อนเดี๋ยวดิฉันทำธุระก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองโอ้ฉันเป็นคนแย่จริงๆอันนั้นคือเราทำงานที่มหาวิทยาลัยราชมงคลสมัยก่อนเพราะเราไม่รู้เราคิดว่าเราเป็นธรรมชาติของเรา แต่โดยธรรมเนียมปฏิบัติโดยองค์กรมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่ไร้มารยาทแต่วันนั้นเราไม่รู้ไงคะเราไม่ทราบว่าฉันจะต้องวิ่งไปทันทีหรอประมาณนั้นเดี๋ยวเรากำลังยุ่งอยู่นะคือไม่รู้ผู้ใหญ่เขาอาจจะมีเรื่องที่จะฝากไว้เขาจะไปประชุมที่อื่นเขาจะไปราชการเขาอยากจะฝากเรื่องบางอย่างเพื่อที่จะเคลียร์ บางอย่างงั้นเขาจะไม่มาพูดกับตัวน้อยๆถูกไหมเขามีอะไรต้องทำเยอะแยะเราก็เลยมองว่าอ๋อ นั่นเลยเป็นหนึ่งที่ตัวเองรู้ว่าโอ้ฉันเป็นคน แรงขนาดนี้เลยเหรอแล้วต่อไปฉันจะอยู่กับองค์กรเขาได้ไหมฉันจะเป็น นายเขาได้หรือเปล่าฉันจะผู้นำคนเขาได้หรอคนก็จะฟังฉันหรอถ้าแบบนี้โอ้มีแต่คนขี้เกียจกูแน่นอนคิดในใจ ถามตัวเองอาจารย์ไม่ต้องมีใครมานั่งถามเพราะเรื่องปริมณฑลใจเราเรารู้แล้วก็ทวนทราบตัวเองเนื่องก่อนที่มันจะไปถามคนอื่นปกครองในสังคมนะตัวเองมันก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนไหมว่าเราเป็นคนแบบไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรบกพร่องตรงไหนดีตรงไหนต้องถามตัวเองให้ได้นะท่าน ไม่งั้นเราจะไม่รู้โอ้จริงๆฉันเป็นคนแบบนี้แล้วฉันก็เลยอยากที่จะพัฒนาตัวเองตรงนี้ จะทำยังไงเนาะเราเป็นคนขี้โมโหเป็นคนเอาแต่ใจยังไงดีมันมาจากกองสามกองนะท่านตะกี้ เห็นไล่เลียงมาเนาะมันการเกิดจนมากลายเป็นคนเราจนสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเห็นอาจารย์ไหมคะที่เมื่อเช้าเห็นพระโอโมท่านพูดถึงว่า พอเราเริ่มชอบเหมือนที่คุณพี่เชื่อมพ่อไม่พอใจ มันก็เป็นโซ่คล้องไปอันอื่นอีกคล้องไปอื่นอีกอะ พวกกันนะ โอเคพวกฉันนะ ว่ากันไปตามเรื่อง ดังนั้นสิ่งที่เรา กลัวต่ออิทธิพลใครก็ตามหรือชอบหรือชังมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเบ้ซ้ายเบ้ขวากลายมาเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เรื่องของอคติอยู่แล้วมันเป็นปกติของคนอยู่แล้วดังนั้นเขาจะพูดยังไงในธรรมะว่าอคติมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ผู้มีกิเลสอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเบ้ซ้ายเบ้ขวาเบ้หน้าเบ้หลัง ดังนั้นตรงนี้ต่างหากที่ตัวสุริยาอยากจะมาลองให้ท่านมานั่งมองว่าเนาะก่อนที่เราจะไปคุมคนอะไรก็ตามหรือให้เขาไปทำกรอบรัฐกรอบระเบียบองค์กรหรือภารกิจต่างๆก็ตามสุดท้ายนะในปริมณฑลจิตใจเราอะ ถ้าเราลองทำความเข้าใจมันก่อนอ๋ออย่างนี้นะ แล้วถ้าเราจะแก้ปัญหาเราฟิตตรงนี้มันจะต้องทำยังไงเราก็จะเริ่มหาวิธีละเพราะว่ามันจะไม่มีใครรู้กับดิฉันดิฉันเป็นคนร้อนเอาใจเราทุกข์นะเรารู้นะคนอื่นเขาไม่รู้หรอกใช่ไหมคะแต่รู้ว่าสิ่งที่มันสะท้อนข้างๆคือในสังคมนะ เขาไม่ได้ชอบเราเลยแต่เขาไม่กล้าพูด เขาอึดอัดที่จะอยู่กับเราแต่เขาก็ไม่กล้าพูดมันเป็นอารมณ์น้อยๆที่เป็นโซ่คล้องไปเรื่อยๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ง่ายๆเองแล้วเลยบอกว่าโอ้ นี่คือ สิ่งที่เราต้อง ทำความเข้าใจในระดับปัจเจกบุคคลระดับ individual เพราะจะไม่มีใครมาสอนเราได้เลย ทุกคนพูดได้แต่เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรข้างในเราไม่ได้ไม่มีทางเปลี่ยนได้ ถึงว่าเราต้องมานั่งถามตัวเองว่าทุกท่านลองดูสเปกตรัมนะ ลองฉายภาพตัวเองเหมือนกระจกส่องเงาตัวเอง แล้วทีนี้พอที่เราจะไปรับกับอะไรบางอย่างเนี่ยหรือจะไปจูนยืดหยุ่นกับคนเนี่ยซึ่งบางครั้งมันก็ต้องยอมรับในการปรับเนาะท่านไม่ชอบก็ต้องปรับแต่ดิฉันนะมันปรับความไม่ชอบตัวเองไม่ได้เลยอะ เอ๊ะจะทำยังไงเนี่ยคือปัญหาใหญ่แล้วเรามองว่าโอ้แล้วต่อไปเนี่ย เราแก่ไปแล้วอะเราจะไปนำคนแบบไหนวะ เริ่มคิดอาจารย์ทุกท่านนะเริ่มคิดเริ่มมองเผื่อคนข้างหน้าเรามีสิ่งดีๆอยากจะให้สังคมแต่เราไปพูดกับเขาไม่ได้แล้วมันจะเป็นยังไงเริ่มมองแล้วก็ทุกอย่างมันเรื่องของสังคมตั้งแต่อยู่สองคนขึ้นไป มันคือเรื่องการพูดกันการประสานงานกันการอยู่ด้วยกันในวงขนาดใหญ่ประกอบด้วยฝ่ายงานต่างๆเป็นองค์กรขึ้นมันต้องพูดกันคุยกันมันต้องไปด้วยกันอยู่ละเลยมองว่า ทัศนะหรือมุมมองตรงนี้เนาะจนกลายมาเป็นเรื่องของ ความรักชอบความรักติดชอบไม่ชอบซึ่งมันเป็นธรรมดาของคนอยู่แล้วแต่อยากบอกว่าพอเราเห็นตัวนี้มันแล้วเนี่ย เราทราบมองว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเราอยากรู้สึกว่าโอ้มัน เราอยาก มันร้อนเหลือเกินนะ มันรู้สึกมันทุกข์เหลือเกินนะเพราะมันหลงเรื่องพวกนี้นะมันทุกข์เหลือเกินจะทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะคลี่ปมอันนี้ได้บ้างเพื่อที่เราจะได้เป็นอิสระไม่ใช่ใครทุกท่านเรานี่แหละพอเราเริ่มสบายเริ่มวางปั๊บเนี่ย โสริยาก็มองว่าเราก็จะพูดกับคนรู้เรื่อง ถ้าเราใจเย็นท่านลองมองดูว่าตอนที่ท่านโกรธมากๆกับตอนที่ท่านใจเย็นพูดกับคนแบบไหนมันจะรู้เรื่องกว่ากันอันนี้มันจะเรียงซ้ายเรียงขวาเรียงคำได้ถูกเลยมองแบบนี้ลองดูนะคะอันนี้คือ โสริยาไม่กล้าไปพูดเรื่องของการครองงานหรือครองคนนะประมาณนั้นเพราะว่าเรายังไปสโคปไม่ถึงนั้นแต่ว่าถ้าพูดถึงตนเองเนี่ยก่อนที่เราจะ ครองตนเองได้สิ่งหนึ่งที่โสอยากจะแชร์คือมันต้องประเมินพิสูจน์ตรวจทราบตัวเองก่อน ว่าเราเป็นคนแบบไหนคิดยังไงเป็นคนเช่นใดอารมณ์แบบไหนรู้สึกแบบไหนเป็นคนประเภทไหน โดยที่เราไม่หลอกตัวเองไม่งั้นเราจะหาเหมือน คุณเป็นหวัดฉันก็จะได้ฉีดยาหวัดให้มันถูก คุณเป็นไข้ฉันจะได้ฉีดยาไข้ให้ถูกทีนี้เราแสดงว่าถ้าเราไม่ตรวจตราตัวเองนะมันปนเปกันไปหมดเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ identify ตัวเองแบบไหน และที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปยังไงเพื่อที่จะให้เป็นที่รักของเพื่อนข้างๆของชุมชนของอะไรก็ว่ากันไปตามเรื่องสุดท้ายไม่ใช่อะไรนะ ก็คือใจตัวเองมันจะได้ไม่ต้องทุกข์มากกับการยึดการติดหรืออะไรต่างๆแค่นั้นเองค่ะ เพราะสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากเหมือนกันดิฉันก็ได้เห็นการจากของบิดาตัวเองที่เป็นโรคมะเร็งเนาะก็ say goodbye สุดท้ายตอน5 นาทีจะหมดลงเลยได้ข้อคิดเตือนใจตัวเองว่าเนาะสักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าก่อนเราไปเราจะทำอะไรได้บ้างในการพัฒนาตัวเองในทางจิตวิญญาณ คนอื่นอาจจะไม่ใส่ใจข้าพเจ้าไม่ทราบแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าตัวเองรู้สึกสกปรกเหลือเกิน <laughs> อยากจะรู้สึกว่ามันทำตัวเองได้ไหมอย่างน้อยคนข้างๆเราก็จะอยากรู้สึกดีและสังคมชุมชนอาจจะได้สร้างอะไรเป็นประโยชน์ต่อไปก็ได้ เริ่มมาจากใจตัวเองก่อนนี่นะคะคงไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนคนข้างๆได้ นะคะประมาณนั้นอันนี้ดิฉันเองก็ขออนุญาตไหนคนบอกว่า10 นาทีแล้วเข้าไปไหนกันแล้วอะแม่ <laughs> เดี๋ยวเขาบอกว่าอันนั้นก็ควบคุมคนนี้ดีๆนะอาจารย์นั่นนะว่างั้น ถ้าอย่างนั้นเราก็คงเหนื่อยกันแล้วเนาะคงอยากยืดเส้นยืดสายนะคะก็ ดิฉันเองก็ขอจบการแชร์เนาะประสบการณ์ชีวิตกับสิ่งที่เอามา เตือนตัวเองเอามาทาบตัวเองเอามาเช็คตัวเองแบบไหนเพื่อที่เราจะได้ปรับให้มันอยู่กับโลกได้กับคนที่เขารักแล้วก็สุดท้ายเรามันไม่ทุกข์ แค่นั้นเองคุณพี่ตอนนี้อันนี้ก่อนไปคุมคนอื่นไม่รู้จะคุมคนอื่นได้ไหมดิฉันไม่เคยทำได้นะ40 ปีแล้ว <laughs> แต่ถ้าจะเก่งให้เขายอมรับความสามารถอันนี้ทำได้อยู่แล้วแต่เรื่องอื่นไม่น่าจะได้ ก็เลยมองดูว่าท่านถ้าท่านเก่งยังไงท่านก็ลองแชร์พรุ่งนี้แล้วกันเนาะดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์มีชีวิตมีมุมมองในการปฏิบัติของตัวเองอยู่แล้วน่าจะมีอะไรดีๆมาแชร์กันนะคะประมาณนั้นทางดิฉันขออนุญาตจบเนาะจบการบรรยายในเรื่องของ การสะท้อนย้อนคิดจากเหตุไปหาผลเพื่อที่จะมามองตัวเองนะคะในการพัฒนาเชิงจิตวิญญาณเนาะเพราะจะไม่มีใครทำให้เราได้เลยในจักรวาลนี้ไม่มีโอเคอ่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะคุณพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก เป็นจังไดเนี่ยจ้า โอเคไหม โอเคไหม ถ้าจะให้10คะแนนนี้ให้เท่าไหร่คะ ให้4ให้10โอ้ นางกราบขอบพระคุณมากนะคะโอเคตอนนี้ก็มีแต่คนสวยคนหล่อน่ารักจังเลยน่าจะปล่อยให้รับประทานได้แล้วแหละนะคะแล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งนะขอ 12:30 ได้ไหมคะท่าน ได้ไหม ได้เนาะไม่รู้จะอยู่ทำอะไรเนาะอย่าให้หายนะคะเพราะโต๊ะนี้ต้องเต็มเนี่ยอันนี้สแกนหมดทุกท่านนะคะห้ามหายนะคะตอนบ่ายเนี่ยนะคะเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง 12:30 แล้วก็เริ่มการบรรยาย3ท่านก็น่าที่จะให้อยู่ที่ประมาณบ่าย 3ก็ ให้ทุกท่านได้กลับบ้านไปหาครอบครัวอันเป็นที่รักเนาะ ถ้าท่าน ทำตามข้อตกลงของอีฉันได้อีฉันก็มีอำนาจให้ทุกท่านเลิกกลับบ้านได้แบบนั้นได้เช่นเดียวกันเราอยากจะเลิกให้ทุกท่านได้เร็วๆซึ่งได้คุยกันกับพระอาจารย์แล้วบอกว่าโอเคก็บรรยายอีก3ท่านก็ปล่อยเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะแต่งตัวสวยๆปากแดงๆนะคะโอเคตอนนี้เราก็จะเจออีกครั้งหนึ่ง 12:30 นะคะขอปล่อยให้ทุกท่านได้พักตามอัธยาศัยแล้วก็รับประทานอาหารค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
จะโดยกระดา ได้วันจะโดย